ช่วงที่ เกิดการระบาดของโรคโควิด สิ่งหนึ่งที่มันกลายเป็นเรื่องปกติก็คือการ ล็อกดาวน์ บางแห่งก็ ไม่เข้มข้นมากแต่บางแห่งก็เข้มข้นขนาดปิดเมือง งดการเดินทาง และที่สำคัญก็คือให้ เก็บตัวอยู่ในบ้าน ไม่ใช่แค่14วันนะแต่ว่าเป็นเดือน หลายประเทศนี้ก็ เก็บตัวกันแบบนี้มาเป็น 2-3 เดือนแล้ว และสิ่งหนึ่งที่ผู้คนรู้สึกก็คือความอึดอัด ความเบื่อ ความเครียด หลายคนก็โหยหาการ มีอิสระ ที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้เหมือน เมื่อก่อน ที่เขาเรียกว่า วิถีปกติแบบเดิม old normal แต่ว่าหลายคนเนี่ยเขาไปไกลกว่านั้นนะ ไม่ใช่แค่อยากจะมีอิสระที่จะเดินทาง ไปหาผู้คนพบปะเพื่อนฝูง หรือว่าไปช็อปไปเที่ยวห้าง หลายคนเกิดรู้สึกเบื่อ อึดอัดกับชีวิตในเมือง แล้วก็ โหยหา ชีวิต ในชนบท ใน หลายประเทศในยุโรปนะ เขาก็มีการสอบถามความเห็นของผู้คนเนี่ย จำนวนมากทีเดียวเนี่ยเขาก็ อยากจะ ไปอยู่ชนบทละ เพราะว่ารู้สึกเข็ดหลาบกับชีวิตในเมือง ยิ่ง ไอ้โรคโควิดนี่มันจะ อยู่นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ งั้นชนบทเนี่ยก็เริ่มเป็นที่สนใจ นะหมายปองของผู้คน มากขึ้นนะ โดยเฉพาะในประเทศฝรั่งเศสนี่ คนก็ 50-60% บอกว่าเนี่ย คนมีแนวโน้มที่จะ อพยพไปอยู่ชนบทกันมากขึ้น โดยมี ไอ้โรคโควิดเป็นตัวเร่งนะ ที่จริงกระแสการ โหยหาชนบทนี่มันก็ เกิดขึ้นมาก่อนที่จะ มีโควิดระบาดแล้วนะ ในยุโรปตอนนี้เนี่ยเขาก็สนใจการกลับไปใช้ชีวิตแบบเนิบช้า slow life นะ ได้ไป ใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ ได้เห็นสีเขียวสดใสของ ต้นไม้ภูเขา มันก็มีแนวโน้มแบบนี้มาก่อนโควิดแล้วแต่ว่าโควิดเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะทำให้คน หลั่งไหลกันไปอยู่ชนบทมากขึ้น แต่หลายคนที่ไปนี่นะ ก็พบกับความผิดหวังนะ มีรายหนึ่งเนี่ยนี่เป็นชาวฝรั่งเศสนะ ไปอยู่ชนบทได้ ไม่กี่เดือนนะ แกก็ มีความกลัดกลุ้มอย่างหนึ่งนะ ก็คือ ไก่เนี่ย ของฟาร์มข้างเคียงเนี่ยหรือเจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย มันขัน นะแต่เช้าเลย มันขันแต่เช้ามืดเลย แล้วมันขันเสียงดังด้วยนะ จนเขา ต้องตื่นมานะ ตั้งแต่หัวรุ่งเลยนะคนเมืองเนี่ย ปกติก็นอนตื่นสายอยู่แล้ว พอต้องตื่นเช้าแบบเนี้ย ก็เกิดความหงุดหงิดนะ ไปขอร้อง เจ้าของไก่นะบอกว่า ช่วยทำยังไงก็ได้ให้มันหยุดขันนะ แต่เจ้าของไก่ก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าไก่ขันนี่มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว เหมือนกับพระอาทิตย์เนี่ยมันก็ต้องส่องแสง พอไก่ นะมันยังขันอยู่ เจ้าของบ้านเจ้าของไก่ทำให้มันหยุดขันไม่ได้ก็ทำยังไงอ่ะ ฟ้องศาลเลยนะ ฝรั่งเนี่ยฟ้องศาล ขอให้ศาลนี่ออกคำสั่งให้ไก่มันหยุดขันนะ แต่ศาลนี่เขาก็ไม่บาจี้นะเขาก็มีสามัญสำนึกนะเขาก็ยกฟ้อง เป็นข่าวนะเป็นข่าวใหญ่เมื่อสัก 2-3 เดือนก่อน นะว่าศาลฝรั่งเศสนี่ สั่งยกฟ้องนะ ไม่เอาเรื่องไม่เอาราว ไก่ตัวนั้นก็เลย รอดตัวไป แต่เพิ่งมีข่าวว่าตายไปนะเมื่อเดือนที่แล้วเองนะ แต่ที่มันเป็นข่าวนี่ก็น่าคิดนะ อยากจะมาอยู่ชนบทนะแต่ว่าทนเสียงไก่ขันไม่ได้ แล้วมันไม่ใช่มีรายเดียวนะ มันมีหลายรายเลย พอย้ายจากเมืองไปอยู่ชนบทแล้วเนี่ย ก็พบว่ามันไม่ได้สดสวยอย่างที่คิด นะหวังจะไปหาความสงบสงัด อากาศบริสุทธิ์ ชีวิตที่เนิบช้าแต่ว่า ไปเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน ซึ่งที่จริงก็ไม่ได้เรื่องใหญ่โตอะไรนะเช่นมีอีกรายหนึ่งก็ ไปโวยวายไปฟ้องร้อง นะเพราะว่า เพื่อนบ้านเนี่ยเขาเลี้ยง เป็ดนะ ฝูงใหญ่ประมาณ50ตัว ไอ้เป็ดนี่มันก็ส่งเสียงร้องนะ เขาก็รำคาญนะ ก็เลย ฟ้องนะ หน่วยอบต. บอกว่าให้จัดการกับไอ้เสียง เป็ดพวกนี้ซะมันดังรบกวนฉัน บางรายนี่ก็หงุดหงิดนะกับเสียงระฆังโบสถ์นะ โบสถ์นี่เขาก็ตีระฆังมาเป็นร้อยปีแล้วนะ ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่พอมีชาวเมือง นะเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน เขาก็ทนเสียงระฆังไม่ได้ เข้าใจว่าระฆังมันตี ตอนเช้าตรู่นะ ปกติคนชนบทก็ตื่นก่อนเสียงระฆังสินะแต่ว่าคนเมืองเนี่ย นอนตื่นสาย นะเสียงระฆังปลุกก็เลยไม่พอใจก็ฟ้องอีกนะ จนกระทั่งคนในชนบทหลายแห่งนี่เขารำคาญเลยนะ เพราะว่าคนเมืองที่อพยพมานี่ นะ ชอบฟ้องโน่นฟ้องนี่ทั้งที่ สิ่งที่เขาฟ้องก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ ชาวบ้านเขาก็อยู่กันมานานเสียงไก่ขันเสียงเป็ดร้อง นะเสียง ระฆังโบสถ์ หรือแม้กระทั่งกลิ่นนะกลิ่นโคลนสาบควายหรือกลิ่น ขี้วัวขี้ควายไม่ขี้ควายนะกลิ่นขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ นะคนเมืองจำนวนไม่น้อยก็ ไม่พอใจนะ ฟ้องศาลมั่ง หรือว่าเรียกร้องให้ เทศมนตรีหรือว่า อบต.นี่มาจัดการ ตอนนี้มันก็เลยมี ความเคลื่อนไหวนะในหมู่ชนบทฝรั่งเศสเนี่ยออกกฎหมายพยายาม ร่างกฎหมายนะ คุ้มครอง มรดกทางด้าน กลิ่นอายนะ กลิ่นอายของชนบทเนี่ยเขาอยากให้ อนุรักษ์เอาไว้ ไม่ว่าจะอันนี้กลิ่นอายในที่นี้ก็รวมถึง เสียงนะเสียงจิ้ง เสียงจิ้งหรีด นะ เสียงไก่ขันเสียงเป็ดเนี่ย ต้อง อนุรักษ์หรือพิทักษ์เอาไว้ ใครจะมาเรียกร้องให้ไก่หยุดขัน นะหรือว่าจิ้งหรีดเนี่ยมันหยุดส่งเสียงนี่ไม่ได้ รวมทั้งใครจะมาเรียกร้องว่าเนี่ยกลิ่นปุ๋ยคอกมันเหม็น นะ ให้ยุติซะทำไม่ได้เพราะว่า มีกฎหมายรับรอง ตอนนี้กฎหมายยังไม่ได้ผ่านสภานะแต่ว่า คนก็เห็นด้วยเยอะ ที่เอามาเล่านี่ก็เพราะว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความคิดหรือทัศนคติของคนจำนวนไม่น้อยนะ เวลามาชนบทเนี่ยก็มาด้วยความคาดหวัง นะ คาดหวังเต็มร้อยนะจาก ชนบท ว่าจะต้องบริสุทธิ์นะ หรือว่าสงบสงัด เขียวขจี เนิบช้า อากาศบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งรบกวน มาด้วยความคาดหวังเต็มร้อยเนี่ยแต่พอเจอ สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติธรรมดาของชนบท นะ ซึ่ง อาจจะ ไม่ถูกใจ นะของคนเมือง แทนที่เขาจะปรับใจนะยอมรับว่ามันเป็นธรรมดาของชนบทนะ ชนบทมันก็ไม่ใช่ว่าจะมี ไม่ใช่มันจะดีพร้อม มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่ถูกใจเรา ก็ช่างมันนะเพราะว่า มันเป็นเช่นนั้นเองถ้าคิดแบบนี้ก็ไม่ทุกข์นะ โดยเพราะถ้า มองว่าธรรมดาของชนบทก็มีเสียงไก่ขันจะมี เสียง หมาเห่า หรือว่า กลิ่น มูลสัตว์ต่างๆ แต่ว่าเป็นเพราะไม่ได้ มีความเข้าใจนะหรือไม่ได้มีท่าทีแบบนั้น นะ มาด้วยความคาดหวังจะเอาจากชนบท เต็มร้อยเลย นะพอ เห็น หรือสัมผัสกับ ข้อเสีย ที่จริงมันก็ไม่ใช่ข้อเสียนะมันก็เป็นธรรมดามากกว่านะไก่ขันจิ้งหรีดร้องเนี่ย แต่พอมันไม่ถูกใจตัวเองเนี่ยก็ แทนที่จะปรับใจให้ยอมรับสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นธรรมดาของชนบท นะกลับ นะพยายามเอาชนะเรียกร้อง นะถึงกับอยากจะให้ไก่มันหยุดขันนะ ก็มันก็เรียกร้องให้ดวงอาทิตย์มันหยุดส่องแสง และเดี๋ยวนี้ผู้คนจำนวนมากเนี่ยมีความ คาดหวังคล้ายๆกันเนี่ยนะ อย่างเช่นบางคนมาวัดเนี่ยนะก็คาดหวัง ความสมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อม นะของวัด นะ แต่พอมาเจอกับ สิ่งที่ไม่ถูกใจ หรือว่าสิ่งที่ไม่เป็นไปดั่งใจ เช่นถึงวัดมันจะมีความสงบมีชีวิตที่เรียบง่าย แต่ว่า ไม่สะดวกสบาย อาหารไม่ถูกปาก แถมยังมีแมลง นะ ไม่ใช่แค่มดไม่ใช่แค่ยุง นะแต่ว่าบางทีมีตุ๊กแกด้วย โอ้ยเป็นทุกข์มากเลย นะ บางคนอยู่แค่ 2-3 วันก็ไปแล้วรู้สึกผิดหวัง ว่า วัดมันไม่ได้ สมบูรณ์แบบอย่างที่ตัวเองต้องการ เดี๋ยวนี้ทุกคนเนี่ยมีความคาดหวัง ทำนองนี้เยอะนะ ที่จริงมันไม่ใช่แค่ชนบทไม่สมบูรณ์แบบ วัดไม่สมบูรณ์พร้อมเท่านั้นนะจริงๆชีวิต ของคนเราเนี่ย มันก็ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกัน ถ้าเราจะหาความสมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อมจากชีวิตนี่เราผิดหวังได้ง่ายนะ เพราะว่า แม้ว่าชีวิตเนี่ยมันจะ มีสิ่งดีๆให้กับเรา หรือแม้เราจะพบกับสิ่งดีๆในชีวิตมากมาย แต่ก็ยากนะหรือเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะ ได้พบได้สัมผัส เต็มร้อย มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่พร่องนะที่ ไม่สมบูรณ์ อย่างเช่นบางคน มีครอบครัวที่อบอุ่นมีสุขภาพดี นะ มีการงาน ที่มั่นคง แต่ว่า ครอบครัว ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเช่นลูกสามีหรือภรรยา นะมีข้อบกพร่องลูกหัวทึบ นะไม่ค่อยขยัน หรือว่า อาจจะมีนิสัยก้าวร้าวหรือว่าสมาธิสั้น บางคนอาจจะมี ครอบครัวที่ดีนะ ทั้งสามีภรรยาลูกก็กลมเกลียว เป็นไปดั่งใจ นะ สุขภาพก็ดีแต่ว่าการงานนี่มันสะดุดนะการงานไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ให้เราลองดูนะชีวิตคนเราเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมัน หาความสมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อมได้ยากหรือว่าเป็นไปไม่ได้เลย อาจจะมีดีสัก 80% อีก 20% เนี่ยก็ ไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยสมหวัง ไม่ค่อยเป็นไปดั่งใจ ถ้าว่าเรายอมรับได้ว่าชีวิตมันเป็นอย่างเนี้ย ชีวิตมันมีความสมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อมเนี่ย มันก็ไม่ทุกข์นะ แต่เดี๋ยวนี้ผู้คนจำนวนมากเนี่ยเขาคาดหวังจากชีวิตเนี่ย คาดหวังความสมบูรณ์แบบจากชีวิต พอชีวิตเนี่ยมัน แม้หลายสิ่งหลายอย่างจะดีนะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันบกพร่องไปก็เกิดความอึดอัดขัดเคืองใจ นะกลุ้มอกกลุ้มใจ รู้สึกว่าชีวิตนี้มัน เราโชคร้ายเหลือเกิน มันไม่มีหรอกนะชีวิตที่สมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อม เช่นเดียวกับทุกที่ทุกแห่งเนี่ย หรือว่าทุกคนก็ว่าได้ บางคนก็ได้คู่รักที่ดี แต่ก็ ไม่เคยมีความดีที่สมบูรณ์แบบสักที ก็จะมีนิสัยบางอย่างที่เราไม่ชอบหรือว่าไม่ตรงกับเรา ถ้าไปคาดหวังความสมบูรณ์แบบจากคนรัก มันก็ทุกข์เหมือนกันนะ จะพูดไปแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามทุกอย่างเนี่ย มันมีดีอย่างเสียอย่าง หรือว่าดีหลายอย่างนะเสีย อย่างสองอย่าง ชีวิตหลายของหลายคนเนี่ยมันก็มีดีตั้ง 7-8 อย่างนะแต่ว่า มันก็ธรรมดาที่จะมีข้อเสียข้อบกพร่อง 2-3 อย่าง ได้หลายอย่างนะแต่ก็เสียหนึ่งอย่าง แล้วจะว่าไปแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่ได้มาเนี่ย วันดีคืนดีมันก็ หดหายไปนะ อย่างเช่นนะเรามีสุขภาพดีเรามีการงานที่ดีเรามีครอบครัวที่ดี นะแต่ว่า บางเรื่องบางอย่างอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าพออยู่ไปอยู่ไป สุขภาพมันก็เริ่มไม่ดีแล้ว อันนี้เป็นธรรมดาของชีวิตนะ มันไม่ใช่แค่มีได้มีเสียอย่างเดียว ไอ้ที่ได้มาเนี่ย ในที่สุดมันก็ค่อยๆเสื่อมค่อยๆเสียไปด้วย ชีวิตเราเนี่ยบางอย่างก็รุ่งนะ แต่ บางอย่างมันก็ โรยนะ เพราะว่ามีกับได้ มีกับเสียเป็นของคู่กัน นะ พบกับพรากเป็นของคู่กันเจอกับจากเป็นของคู่กัน อันนี้คือธรรมชาติความจริงของชีวิตนะ ไม่มีใครที่จะมีอะไรไปได้ตลอดไม่มีใครที่จะได้ ทุกอย่างไปตลอด ในที่สุดก็ต้องเสียไปในที่สุดก็ต้องหมดไปในที่สุดก็ต้อง พลัดพรากจากกันหลังจากที่ได้พบกันมานาน ไอ้ความไม่สมบูรณ์พร้อมเนี่ย บางทีเราก็เรียกว่าความพร่องนะ ทุกอย่างเนี่ยมันล้วนแล้วแต่พร่อง มันมีความพร่องพร่องมากบ้าง พร่องมากก็มีพร่องน้อยก็มี ภาษาบาลีเขาเรียกว่าทุกข์นะ คำว่าทุกข์เนี่ยนะ สัพเพสังขาราทุกขังเนี่ยสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์เนี่ยก็คือสังขารทั้งหลายเนี่ยมันมีความพร่อง มันไม่มีความสมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อม และเพราะมันพร่องนี่แหละมันจึงค่อยๆเสื่อมค่อยๆสลายไป นะ และความพร่องอย่างหนึ่งก็แสดงออกมาด้วยการที่ไม่เที่ยง นะมีกับหมด ได้กับเสีย พบกับพรากเจอกับจาก พวกนี้มันสะท้อนถึงความไม่เที่ยง ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของชีวิตนะ เมื่อเรามองแบบนี้มันก็คือความไม่สมบูรณ์แบบนั่นเอง คนที่หวังแต่ สิ่งดีๆจากชีวิตเนี่ย อันนี้เนี่ยเรียกว่าไม่รู้จักความจริงมันเหมือนกับนักกีฬานะ นักกีฬาเนี่ยไม่ว่าเก่งแค่ไหนเนี่ย มันก็ไม่มีทางที่จะชนะไปได้ตลอด นะทีมฟุตบอลที่เก่งแค่ไหนก็ต้องรู้จักคำว่าพ่ายแพ้ นะ นักมวยที่เก่งเพียงใดเนี่ย นะ ก็ไม่เคยชนะตลอด ก็ต้องเจอความพ่ายแพ้ ที่เขา ส่งเสริมให้คนเล่นกีฬากันเนี่ยเพื่อให้รู้แพ้รู้ชนะ อันนี้คือวัตถุประสงค์ของกีฬา เพราะว่ากีฬาเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนได้รู้ว่า ชีวิตเนี่ยมันไม่มีแต่ชัยชนะ มันมีความพ่ายแพ้ด้วย ถ้าเราเล่นกีฬาเป็นเนี่ยเราก็จะรู้ว่า แพ้เป็นธรรมดาของชีวิตหรือแพ้นี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นะ และเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้แพ้ด้วย คำว่ารู้แพ้รู้ชนะเนี่ยคือรู้ว่าการเกมกีฬาเนี่ยมันย่อมมีความพ่ายแพ้และเมื่อพ่ายแพ้แล้วก็ยอมรับให้ได้ไม่ต้องบ่นไม่ต้องโวยวายไม่ต้องตีโพยตีพาย นะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนเกมกีฬานะ ในแง่นี้คือว่ามันไม่ได้มีแต่ชนะเดียวมันมี ความพ่ายแพ้ด้วยมันไม่ได้มีแต่ความสมหวังอย่างเดียวมันมีความไม่สมหวังด้วย มันไม่ได้มีแต่ความสุขอย่างเดียวมันมีความทุกข์ด้วย แต่ถ้าเราไม่เข้าใจชีวิตเนี่ยนะ เราก็คาดหวัง นะ สิ่งดีๆจากชีวิตชนิดเต็มร้อยเลยคือว่าต้องสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์ นะ มีแต่ความสำเร็จอย่างเดียวไม่มีความล้มเหลว มีแต่ความสมหวังอย่างเดียวไม่มีความ ผิดหวัง ถ้าคิดแบบนี้เนี่ย นะ มันจะหาความสุขได้ยากหรือว่าเป็นไปไม่ได้เลย คนทุกวันนี้เนี่ยไปคาดหวังไปเรียกร้องจากชีวิตมากเหลือเกิน นะ ต้องการเรียกร้องคาดหวัง ให้ได้เต็มร้อย นะ ไม่มีทุกข์เลยไม่มีความสูญเสียเลย นะ เช่น ไปชนบทก็หวังว่าจะมีแต่สิ่งดีๆนะ พอมีเสียงไก่ขันยามเช้าอ้าว ทำใจไม่ได้หงุดหงิดโมโห ถ้ามองว่า ทุกอย่างทุกที่เนี่ยมันมีดีแล้วมันก็มีเสีย มันมีสมหวัง แล้วก็มีไม่สมหวัง ถ้าเรารู้จัก ใช้ชีวิตเหมือนกับนักกีฬาเนี่ยก็คือรู้แพ้รู้ชนะ นะเราก็ต้องรู้จักนะรู้จักคำว่าสมหวังแล้วก็ไม่สมหวังด้วย นะถ้าเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยนะ เมื่อชีวิตของเราเนี่ยมันมีความพร่องมันมีความไม่สมบูรณ์ มันมี ความไม่สมหวังเราก็ไม่ทุกข์นะ อาจจะยินดีด้วยซ้ำว่าโอ้นี่เรายังโชคดีนะที่เรามีความสมหวังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยถึง80หรือ 90% หรือแม้แต่ 70% ก็ไม่ใช่เป็นชีวิตที่ขี้เหร่ เวลาเราสอบเนี่ย เราเคยสอบได้ 100% นะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย อย่างมากก็ 80% บางคนก็ได้ 70% เวลาสอบเราไม่เคยสอบได้ 100% แต่เวลาเราคาดหวังจากชีวิตเนี่ยเราคาดหวัง 100% เลย คาดหวังความสุข 100% คาดหวังความ สมหวัง 100% หรือคาดหวังความสมบูรณ์แบบ จะมีความผิดหวังแม้เพียงเล็กน้อยหรือว่า 2-3 อย่างก็ไม่ได้ งั้นถ้าเราคาดหวังจากชีวิต มากแบบนี้นะ ชีวิตมันจะมีแต่ความทุกข์นะ เวลาเราทุกข์ใจเนี่ยลองถามตัวเองว่าเป็นเพราะเราคาดหวังจากชีวิตมากเกินไปหรือเปล่า นะ เป็นเพราะเรา นะไม่มีความ พอใจสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้หรือเปล่า นะ เราอยากจะได้มากกว่านี้ทั้งที่ที่เราได้มามันก็เยอะแล้ว แต่เพราะเราไม่พอใจสิ่งที่มีไม่ยินดีสิ่งที่ได้ก็อยากได้มากอยากได้เยอะๆอยากได้เต็มร้อยเลย นั่นแหละคือหนทางแห่งความทุกข์นะ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในชีวิตมากมายพรั่งพร้อมบริบูรณ์หลายอย่าง นะ ครอบครัวก็ดี คนรักก็ยังอยู่ลูกก็ เรียนสูงมีอาชีพการงานที่มั่นคงแต่ก็ยัง ไม่มีความสุข นะ เพราะว่า ยังอยากได้ อะไรจากชีวิตมากกว่านั้น นะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะ พบสิ่งดีๆมากมายแต่ว่าทนไม่ได้กับ ความไม่สมหวังบางอย่างซึ่งที่จริงก็เป็นเรื่องเล็กน้อย ให้เรารู้จักนะ ให้เรารู้จัก ยอมรับว่า ชีวิตและทุกสิ่งเนี่ยมันไม่สมบูรณ์แบบ อย่าว่าแต่อะไรเลยตัวเราเองก็ไม่สมบูรณ์พร้อม นะ เพราะนั้นถ้ามันมีความไม่สมบูรณ์มันมีความทุกข์มันมีความไม่สมหวัง บ้างเนี่ยก็อย่าไป โวยวายตีโพยตีพาย ยอมรับว่ามันเป็นธรรมดาของชีวิต แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องขวนขวายไม่ต้องปรับปรุงนะ ไอการขวนขวายการปรับปรุงทำให้มันดีขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ควรทำ แต่ถ้าทำแล้วมัน ไม่ดีอย่างที่คิดมันไม่เป็นไปอย่างที่หวังมันก็เป็นธรรมดา โดยเฉพาะถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญของชีวิต นะ สิ่งสำคัญของชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ อะไรอื่นมันคือเรื่องของคุณธรรมเรื่องของความดี นะ ที่เขาเรียกว่าประโยชน์นะประโยชน์ชั้นสูงเนี่ย ภาษาพระเรียกว่าสัมปรายิกัตถะ ส่วนประโยชน์ชั้นต้นเนี่ยก็คือการมีสุขภาพดี การมีการงานที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีเพื่อนที่ดี อันนี้เป็นประโยชน์ชั้นต้น นะ แต่จะว่าไป มันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ เป็นสาระสำคัญที่สุดของชีวิต แล้วก็ไม่ได้เป็นหลักประกันแห่งความสุขอย่างแท้จริง นะ ถึงแม้ว่าเราจะบกพร่องในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของงานการ หรือว่า ครอบครัวไม่ราบรื่นนะแต่ว่า ยังรักษาใจให้มีคุณธรรม หรือว่าเข้าถึงประโยชน์สูงสุดนะของชีวิตเนี่ย อันนี้ต่างหากที่ควรจะสนใจ นะ อะไรที่มันไม่สมบูรณ์แบบไม่สมบูรณ์พร้อม ถ้าเราทำให้มันดีขึ้นได้ก็ดีถ้ามันทำให้ดีขึ้นไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรถือว่ามันเป็นธรรมดาของชีวิต แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ควรละทิ้งก็คือการปรับปรุงในเรื่องคุณธรรมความดี นะ แล้วก็การเข้าถึงสัจธรรมความจริงของชีวิต อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำเรื่อยไปนะ ได้เท่าไหร่ก็พอใจแต่ก็ทำไม่หยุด นะ เพื่อให้ เข้าถึง หรือแจ่มแจ้งในสัจธรรมของชีวิตจนกระทั่ง นะ ได้รู้อย่างแท้จริงว่า ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ ไม่สามารถจะยึดติดถือมั่นอะไรได้เพราะมันไม่มีความสมบูรณ์พร้อมมันพร่องเป็นนิจ เมื่อเข้าใจแบบนี้ได้เนี่ยก็อยู่ในโลกนี้ ได้อย่างมีความสุขทั้งที่มันก็เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความพร่อง ไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม คำเดียวพูดเท่านี้นะกราบพระ